มวยดีมวยไทยกลับมาประจำการเอาใจแฟนมวยขาประจำวันนี้เป็นศึกชูเจริญมวยไทยที่วิกแอร์ราชดำเนินแฟนมวยคึกคักรับศึกใหญ่ของชูเจริญ เริ่มด้วยการป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทเวทีมวยราชดำเนินในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ของเพชรบ้านแขกสอสมหมายมุมแดงเจอกับผู้ท้าชิงอย่างชาละวันอัธชัยมวยไทยยิมอดีตสีเสื้อปออ่อนนุชส่งเข้าประกวดก่อนชกเซียนให้เพชรบ้านแขกเป็นต่อแบบสุดกู่ซึ่งก็เป็นไปตามคาดตลอดการชกสี่ยกเพชรบ้านแขกบูลุยเข้าหาเป็นต่อแต่ยกสุดท้ายดันพลาดจะหวดแข้งซ้ายแต่โดนฮุกซ้ายสวนเข้าแบบเต็มเหนียวร่วงให้กรรมการนับแชมป์กระเด็นกระดอนเสียแชมป์เพราะหมัดเดียวแบบพลิกล็อกถล่มวิก ต่อด้วยคู่เอกนำรายการชกในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์เอ็กซ์ตร้าสิทธิ์วรพัฒน์มุมแดงแลกวงในสุดมันกับพันพยัคฆ์สิทธิ์จาติกที่ตอนนี้เชฟกระทะเหล็กบุญธรรมซื้อตัวกว่าหนึ่งล้านบาทเข้าโรงเรียนศิษย์เชฟบุญธรรมเรียบร้อยแล้วสามยกแรกวันนี้พันพยัคฆ์เปลี่ยนแนวมาแลกเข่ากับเอ็กซ์ตร้าแต่มีแอบฟันศอกผสมยกสี่ทั้งคู่แลกศอกสุดมันเป็นพันพยัคฆ์ที่แตกก่อนแต่ปลายยกเอ็กซ์ตร้าโดนศอกซ้ายร่วงสิ้นสภาพดีที่ระฆังช่วยชีวิตไว้ได้ฟื้นขึ้นมายกห้าก็ไล่ไม่ทันเป็นพันพยัคฆ์ที่เอาชนะคะแนนไปได้ พาไปดูช็อตน็อกในศึกชูเจริญแดมบ้องลีซอการค้าในมุมแดงต่อยหมัดไล่ยำเพชรสุขุมวิทอดาวกระจายล่วงให้กรรมการนับแปดลุกขึ้นมาโดนอีกชุดก็ไม่รอดสิ้นสภาพให้กรรมการยุติการชกไปในยกที่สาม ปิดท้ายกันที่สนามมวยเวทีมวยลุมพินีเตรียมระเบิดศึกมวยรอบไทยประกันชีวิตครั้งที่สิบสามนักชกแปดพระการในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ไม่มีที่ว่างสำหรับผู้พ่ายแพ้ติดตามชมได้ทุกวันเสาร์ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่วิกลุมพินีรามอินทรา